มหาสมัยสูตร การชุมนุมครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าเทวดาจากสิบโลกธาตุ โดยมีพรหมจากพรหมโลกชั้นสุทธาวาสสี่องค์ กล่าวถ้อยคำแสดงความนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลาย โดยมหาสมัยนี้ในแต่ละยุคของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะธรรมชาติ โดยวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ว่าด้วยการชุมนุมของพรหมชั้นสุทธาวาสสี่องค์ และเทวดาจากสิบโลกธาตุ รวมถึงเหล่ามารทั้งหลายที่ได้มาประชุมกันเพื่อเข้าเฝ้าต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งห้าร้อยรูป ณ ป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ โดยเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ โดยก่อนอื่นเลยผมจะขอกล่าวว่า มหาสมัยสูตรเป็นพระสูตรขนาดยาวจัดอยู่ในมหาวรรคหมวดทีฆนิกายในพระสุตตันตปิฎกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎก โดยเนื้อหาได้กล่าวถึงการชุมนุมครั้งใหญ่ของเหล่าเทพยดาทั้งพวง โดยครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทับอยู่ณป่ามหาวันใกล้กับกรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ครั้นนั้นเหล่าพรหมชั้นสุทธาวาสสี่องค์คิดว่าเทวดาจากสิบโลกธาตุมาประชุมกันเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ พวกตนก็ควรจะไปเฝ้าด้วย และได้กล่าวคาถากันคนละบท ด้วยใจความพรรณนาถึงความประสงค์ที่มา ความประพฤติชอบของพระสงฆ์ และพรรณนาว่าพูดถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะย่อมไม่ไปสู่อบายภูมิ ต่อจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสเล่าว่า เทวดามาประชุมครั้งใหญ่ และได้ประกาศชื่อของเหล่าเทวดาเหล่านั้นโดยละเอียด โดยพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงณป่ามหาวัน เขตพระนครกบิลพัสดุ์ในสักกาชนบท พร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ซึ่งล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น โดยมูลเหตุที่ทรงไปประทับใกล้กับพระนครกบิลพัสดุ์นั้น ในคัมภีร์สุมังคละวิลาสินีอัตถกถาทีฆนิกายได้อธิบายไว้ว่า เนื่องจากชาวสักยะและโกริยะทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องแย่งน้ำในแม่น้ำโรหิณี จนถึงขั้นเตรียมยกกองทัพเข้าประจันบานกัน ครั้นนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณว่า จะเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นกับพระญาติวงศ์ จึงทรงเสด็จไปห้าม ห้ามเหตุแห่งความขัดแย้งนั้น และทรงแสดงพระธรรมเทศนาจนกระทั่งทั้งสองฝ่ายละความบาดหมาง ทั้งยังบังเกิดความศรัทธา ถวายพระราชกุมารฝ่ายละสองร้อยห้าสิบองค์ รวมได้ห้าร้อยองค์ ออกผนวดณป่าใหญ่คือป่ามหาวัน แล้วทรงอบรมสั่งสอนจนกระทั่งพระภิกษุราชกุมารทั้งห้าร้อยรูปนั้น ได้สำเร็จพระอรหัตผลทั้งหมด ระหว่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอรหันต์ทั้งห้าร้อยรูปสถิตอยู่ณป่ามหาวัน บรรดาเทพยดาในป่านั้นได้ประกาศแก่เทพยดาทั้งสิบโลกธาตุมาประชุมกันครั้งใหญ่เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า จึงเรียกพระสูตรนี้ว่ามหาสมัย ซึ่งแปลว่าการประชุมใหญ่นั่นเองครับ โดยเนื้อหาของมหาสมัยสูตรนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน โดยส่วนแรกได้กล่าวถึงการปรากฏของเทวดาที่ได้มาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าณป่ามหาวัน จนกลายเป็นการประชุมครั้งใหญ่ของเหล่าเทพยดาทั้งหลาย โดยส่วนที่สองพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบอกนามของพวกเทวดาเหล่านั้นให้ภิกษุทั้งหลายได้ทราบ มีความยาวพอสมควร โดยไล่นามของเทวดาชั้นต่างๆ ลำดับชั้นต่างๆ ลักษณะรูปร่างต่างๆ โดยต่อมาคัมภีร์สุมังคละวิลาสินีอัตถกถาทีฆนิกาย ได้อธิบายลักษณะและรายละเอียดของเทวดาเหล่านี้เพิ่มเติม โดยในส่วนของคาถาซึ่งพรรณนานามของเทวดาและอมนุษย์ทั้งหลายที่มาเข้าเฝ้า ซึ่งผมจะกล่าวต่อไปในเรื่องครับ โดยส่วนที่หนึ่งเทวดาจากโลกธาตุทั้งสิบมาประชุมกันเพื่อทัศนาองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คราวนั้นได้มีพรหมชั้นสุทาวาสสี่องค์ โดยพรหมชั้นสุทาวาสนี้ คือพรหมที่เป็นอนาคามี ผู้ที่เมื่อเป็นมนุษย์ได้สำเร็จมรรคผลในชั้นอนาคามีผล ได้มาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วได้กล่าวถ้อยคำอันแสดงถึงความรู้สึกของตนต่างๆกันดังนี้ โดยพรหมองค์หนึ่งได้กล่าวขึ้นว่า มีการประชุมใหญ่ในป่าใหญ่ หมู่เทวดาเป็นอันมากมาประชุมกัน พวกเราพากันไปสู่การประชุมเพื่อธรรมนี้ เพื่อที่จะได้เห็นท่านผู้ชนะมาร อันหมายถึงพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย โดยพรหมอีกองค์หนึ่งก็กล่าวว่า ในที่ประชุมนี้ภิกษุทั้งหลายมั่นคงดีแล้ว ทำจิตของตนให้ตรงเหมือนสารถีถือบังเหียนขับม้าไปได้ตรง บัณฑิตทั้งหลายย่อมรักษาอินทรีย์ คือตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ พรหมอีกองค์หนึ่งก็กล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายได้ถอนกิเลส อันเป็นดุจตะปูตรึงใจได้แล้ว เป็นดุจเสาเขื่อนและลิ่มสลักได้แล้ว เป็นผู้ไม่หวั่นไหวบริสุทธิ์ ปราศจากมลทิน ท่านเป็นดุจช้างหนุ่มตัวประเสริฐ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีจักษุทรงฝึกดีแล้ว โดยพรหมองค์สุดท้ายก็ทรงกล่าวว่า ชนเหล่าใดถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง เขาจะไม่ไปสู่อบายภูมิ คือนรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน เมื่อละกายมนุษย์แล้วจะเข้าถึงความเป็นเทวดาอย่างแน่นอน โดยองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงทราบด้วยทิพยจักษุว่ามีพรหมชั้นสุทาวาสสี่ตน พร้อมด้วยเทวดาทั้งสิบโลกธาตุมาชุมนุมกัน พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสเล่าเรื่องนี้ให้แก่ภิกษุทั้งหลายได้ฟัง แล้วตรัสว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตและในอนาคตก็มีเทวดามาประชุมกันอย่างนี้เหมือนกัน ต่อจากนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสบอกชื่อเทวดาต่างๆให้แก่ภิกษุทั้งหลายทรงทราบและทรงตรัสเล่าว่าพวกมารก็พากันมาด้วยแต่ต้องหลีกไปเพราะไม่สามารถจะทำอะไรแก่พระภิกษุอรหันต์ได้ ซึ่งชื่อของเทวดาและอมนุษย์ทั้งหลายคือมารที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้มีดังต่อไปนี้ครับ ยักษ์เจ็ดพันที่เป็นคุมมะเทวาอาศัยอยู่ในพระนครกบิลพัสมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์หกพันอยู่ที่เขาเหมวตามีรัศมีต่างๆกันมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์สามพันอยู่ที่เขาสาตาคีรีมีรัศมีต่างๆกันมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุยักษ์เหล่านั้นรวมเป็นหนึ่งหมื่นหกพัน มีรัศมีต่างๆกันมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์ห้าร้อยอยู่ที่เขาเวสมิตะมีรัศมีต่างกันมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์ชื่อคุมพีระอยู่ในพระนครราชคฤห์เขาเวปุละเป็นที่อยู่ของยักษ์นั้นยักษ์แสนเศษแวดล้อมยักษ์ชื่อคุมพีระอยู่ในพระนครราชคฤห์แม้นั้นก็ได้มายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ โดยท้าวทัตตรสผู้อยู่ในทิศบูรพาปกครองทิศนั้นเป็นอธิบดีของพวกคนธรรมเธอเป็นมหาราชมียศแม้บุตรของเธอก็มากมีนามว่าอินทะมีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาคมียศมีรัศมียินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าววิรุณหกอาศัยอยู่ด้านทิศทักษิณปกครองทิศนั้นเป็นอธิบดีของพวกกุมภัณฑ์ เธอเป็นมหาราชมียศแม้บุตรของเธอก็มากมีนามว่าอินทะ มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าววิรุณปักอาศัยอยู่ทางด้านทิศประจิมปกครองทิศนั้นเป็นอธิบดีของพวกนาคเธอเป็นมหาราชมียศแม้บุตรของเธอก็มากมีนามว่าอินทะมีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวกุเวนอยู่ทางด้านทิศอุดรปกครองทิศนั้นเป็นอธิบดีของพวกยักษ์ เธอเป็นมหาราชมียศแม้บุตรของเธอก็มากมีนามว่าอินทะมีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวทศรถผู้เป็นใหญ่ในทิศบุรพา ท้าววิรุฬหกผู้เป็นใหญ่ในทิศทักษิณ ท้าววิรุฬปักผู้เป็นใหญ่ในทิศประจิม ท้าวกุเวนผู้เป็นใหญ่ในทิศอุดร ท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นยังทิศทั้งสี่โดยรอบให้รุ่งเรือง ได้ยืนอยู่ในป่าเขตพระนครกบิลพัส พวกบ่าวของท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นมีมายาล่อลวงโอ้อวดเจ้าเล่ห์มาด้วยกัน มีชื่อคือ กุเตนทุหนึ่ง วิเทนทุหนึ่ง วิทหนึ่ง วัตตะหนึ่ง จันทนะหนึ่ง กามเศรษฐะหนึ่ง กินนุกันทุหนึ่ง นิกันทุหนึ่ง และท้าวเทวราชทั้งหลายผู้มีนามว่าปานาทะหนึ่ง โอมัญญะหนึ่ง โอปปันนะหนึ่ง เทพสารถีมีนามว่ามาตลีหนึ่ง จิตตเสนะคนธรรมหนึ่ง นโรราชะหนึ่ง ชโนสภะหนึ่ง ปัญจสิกขะหนึ่ง ติมพรุหนึ่ง สุริยวัชสาเทพธิดาหนึ่ง โดยราชาและคนธรรมพวกนั้นและพวกอื่นกับเทวราชทั้งหลายยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ อันหนึ่งเหล่านาคที่อยู่ในสระชื่อนัสภะบ้าง อยู่ในเมืองเวสาลีบ้าง พร้อมด้วยนาคบริษัทเหล่าตัจจกะก็มา กำผลนาคก็มา อสัตตระนาคก็มา นาคผู้อยู่ที่ท่าชื่อปายาคะกับญาติก็มา นาคผู้อยู่ในแม่น้ำยมุนา เกิดในสกุลทัตตรัตผู้มียศก็มา เอราวัณเทพบุตรผู้เป็นช้างใหญ่ แม้นั้นก็มายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ปักษีทวิชาติผู้เป็นทิพย์มีในตาบริสุทธิ์นำนักราชไปได้โดยพลันนั้น มาโดยทางอากาศถึงท่ามกลางป่า ชื่อของปักษีคือพญาครุฑนั้นชื่อว่าจิตสุบรรณ ในเวลานั้นนักราชทั้งหลายไม่ได้มีความกลัว พระพุทธเจ้าได้ทรงกระทำให้ปลอดภัยจากครุฑ นาคกับครุฑเจรจากันด้วยวาจาอันไพเราะ กระทำพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เป็นสรณะ พวกอาสูรอาศัยสมุทรอยู่ หันเท้าวัชรหัตถ์รบชนะแล้ว เป็นพี่น้องของท้าววาเสพ มีฤทธิ์มียศ เหล่านี้คือพวกการกัญชาอาสูร มีกายใหญ่น่ากลัวก็มา พวกฐานะเวคัสสะอสูรก็มา เวปจิตติอสูร สุจิตติอสูร ปหาราธสูร และนมุจิพยามารก็มาด้วยกัน บุตรของพลิอสูรหนึ่งร้อยมีชื่อว่าไพโรธทั้งหมด ผูกสอดเครื่องเสนาอันมีกำลังเข้าไปใกล้อสุรินทรราหูแล้วกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ บัดนี้เป็นสมัยที่จะได้ประชุมกันดังนี้แล้ว เข้าไปยังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ในเวลานั้นเทวดาทั้งหลายชื่ออาโป ชื่อปัทวี ชื่อเตโช ชื่อวายโย ได้พากันมาแล้ว เทวดาชื่อวรุณะ ชื่อวารุณะ ชื่อโสมะ ชื่อยศะ ก็มาด้วยกัน เทวดาผู้บังเกิดอยู่ในหมู่เทวดาด้วยเมตตากรุณาและฌาน เป็นผู้มียศก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อเวนทูลชื่อสาลีชื่ออัสมาชื่อยมะทั้งสองพวกก็มาเทวดาผู้อาศัยพระจันทร์กระทำพระจันทร์ไว้ในเบื้องหน้าก็มาเทวดาผู้อาศัยพระอาทิตย์กระทำพระอาทิตย์ไว้เบื้องหน้าก็มาเทวดากระทำนักษัตริย์ไว้เบื้องหน้าก็มามันทะพระลาหกเทวดาก็มาแม้ท้าวสักกะบุรินทะทวาสวะซึ่งประเสริฐกว่าเทวดาทั้งหลายก็เสด็จมา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกันมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมียินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ อันหนึ่งเทวดาชื่อสหภูผู้รุ่งเรืองดุจเปลวไฟก็มาเทวดาชื่ออริทกะชื่อโรชะมีรัศมีดังดอกผักตบก็มา เทวดาชื่อว่าวรุณนะชื่อสหธรรมชื่ออจุตะชื่ออเนชกะชื่อสุเลยะชื่อรุจิระก็มา เทวดาชื่อวาสวเนสีก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกันมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อสมานะชื่อมหาสมณะชื่อมนุสสะชื่อมนุสสุตมะชื่อกิปทาปทุสิกะก็มา เทวดาชื่อมโนปทุสิกะก็มาอันหนึ่งเทวดาชื่อหิริเทวดาชื่อโลหิตวาสีชื่อปรคะชื่อมหาปรคะผู้มียศก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกันมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อสุกะชื่อกลุ่มหะชื่ออรุณนะชื่อเวคณสะก็มาด้วยกันเทวดาชื่อโอทานไคหะผู้เป็นหัวหน้าเทวดาชื่อวิจักขณะก็มาเทวดาชื่อสทามัตตะชื่อหารัคชะชื่อมิสกะผู้มียศก็มาปชุนนะเทวบุตรซึ่งคำรามให้ฝนตกทั่วทิศก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกันมีฤทธิ์มีอานุภาคมีรัศมีมียศยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อเขมิยะเทวดาชั้นดุสิตเทวดาชั้นยามะและเทวดาชื่อกันทกะมียศเทวดาชื่อลัมพิตกะชื่อลามเสทะชื่อโชติมานะชื่ออาสาและเทวดาชั้นนิมมานรดีก็มา อันหนึ่งเทวดาชั้นปรนิมมิตะก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาค มีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ หมู่เทวดาหกสิบเหล่านี้ ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มาแล้วโดยกำหนดชื่อและเทวดาเหล่าอื่นผู้เช่นกัน มาพร้อมกันด้วยคิดว่าเราทั้งหลายจะเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ปราศจากชาติ เป็นผู้ไม่มีกิเลสแล้ว มีโอคะอันข้ามพ้น ไม่มีอาสวะ ผู้ล่วงความยึดถือได้แล้ว เป็นประดุจพระจันทร์พ้นจากเมฆฉะนั้น สุพรหมและปรมัตถพรหมซึ่งเป็นบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีฤทธิ์ก็มาด้วย สนังกุมารพรหมและติสพรหมแม้นั้นก็มายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวมหาพรหมย่อมปกครองพรหมโลกพันหนึ่ง ท้าวมหาพรหมนั้นบังเกิดในพรหมโลก มีอานุภาค มีกายใหญ่โต มียศก็มา พรหมสิบพวกผู้เป็นอิสระในพวกพรหมพันหนึ่ง มีอำนาจเป็นไปเฉพาะองค์ละอย่างก็มา มหาพรหมชื่อว่าหาริตะ อันมีบริวารแวดล้อมแล้ว มาในท่ามกลางพรหมเหล่านั้น มารเสนาได้เห็นพวกเทวดาพร้อมทั้งพระอินทร์และพระพรหมทั้งหลายนั้น ผู้มุ่งมาก็มาด้วย พญามารได้กล่าวว่า พวกท่านจงมาจับเทวดาเหล่านี้ผูกไว้ ความผูกด้วยราคะจงมีแก่ท่านทั้งหลาย พวกท่านจงล้อมไว้โดยรอบ อย่าปล่อยใครๆไป พญามารได้บังคับเสนามารในที่ประชุมนั้นดังนี้แล้ว เอาฝ่ามือตบแผ่นดิน กระทำเสียงน่ากลัว เหมือนเมฆยังฝนให้ตกคำรามอยู่ พร้อมทั้งฟ้าแลบฉะนั้น เวลานั้นพญามารนั้นไม่อาจบังคับใครให้เป็นไปในอำนาจได้ โกรธจัดกลับไปแล้ว โดยพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีพระจักษุทรงพิจารณาเหตุนั้นทั้งหมด แต่นั้นจึงได้ตรัสเรียกสาวกผู้ยินดีในพระศาสนาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเสนามารมาแล้ว พวกเธอจงรู้จักเขา ภิกษุเหล่านั้นสดับพระดำรัสสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้กระทำความเพียร มารและเสนามารนั้นได้หลีกไป จากภิกษุผู้ปราศจากกามราคะ ไม่สามารถยังแม้คนของท่านให้ไหวได้ โดยพญามารเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันตสาวกทั้งหลายแล้วได้กล่าวสรรเสริญว่า พวกสาวกของพระองค์ทั้งหมดชนะสงครามแล้ว ล่วงความกลัวได้แล้ว มียศปรากฏในหมู่ชนที่บันเทิงอยู่กับพระอริยเจ้า ผู้เกิดแล้วในพระศาสนาดังนี้แล โดยเมื่อพระพุทธเจ้าได้กล่าวถึงเหล่าเทวดาทั้งหลายที่มาประชุมกันณที่นั้นแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงได้ตรัสว่าการประชุมใหญ่ของเหล่าเทวดาเช่นนี้เรียกว่ามหาสมัย ซึ่งในยุคของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้นจะเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ โดยจากเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าทั้งเทวดามารพรหมก็ยังนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายด้วย ซึ่งต่อมาพระสูตรในมหาสมัยสูตรนี้จึงเป็นที่นิยมนำมาสวดในงานมงคลสำคัญโดยจัดอยู่ในภาณวรรคหรือบทสวดมนต์หลวงซึ่งนิยมสวดกันในวัดและในวังเท่านั้นเนื่องจากเวลาสวดบทนี้เทวดาจะชอบมากและมาประชุมกันเป็นจำนวนมากการที่จะสวดบทสวดนี้ในบ้านเรือนก็ย่อมเป็นสถานที่ที่คับแคบเกินไปสำหรับเราเทวดาที่จะไปรวมกันฟังพระสูตรอันเป็นที่รักที่พอใจ โดยว่ากันว่าอานุภาพของบทสวดมหาสมัยนี้เป็นบทสวดที่เทวดาในหมื่นจักรวาลชอบฟัง และมีความชื่นชอบเป็นพิเศษเมื่อมีการสวดมหาสมัยสูตรหรือว่ามหาสมัยสูตรที่ใดเมื่อนั้นเทวดาทั้งหลายจะมาประชุมกันสดับรับฟังเป็นหมู่ใหญ่พร้อมให้การอภิบาลรักษาไวยชัยให้ผู้สวดมีความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ดีงาม โดยการสวดสรรเสริญเทวดาถือเป็นสิ่งที่ดีเพราะได้ขัดเกลาจิตใจให้มีความนอบน้อมการนับถือเทวดาที่ดีที่สุดคือการน้อมนำเอาเทวธรรมคือธรรมของเทวดามาปฏิบัติใช้คือหิริความละอายต่อบาปไม่กระทำบาปทั้งต่อหน้าและลับหลังกับโอตปะคือความเกรงกลัวต่อผลบาปผู้ที่ตั้งอยู่ในเทวธรรมนอกจากได้ชื่อว่าบูชาเทวดาอย่างถูกต้องแล้ว ผู้นั้นก็ยังได้ชื่อว่ามนุสสเทโวคือเป็นเทวดาในร่างมนุษย์อีกด้วยครับ โดยเรื่องราวของมหาสมัยสูตรหรือว่ามหาสมัยสูตรนี้ก็จบลงแต่ประการเท่านี้ครับ โดยเรื่องนี้ผมก็ได้นำมาจากพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาสมัยสูตรเล่มที่สิบข้อที่สองร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อยสี่สิบหก โดยผมก็หวังว่าเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอในเรื่องนี้ คงจะเป็นประโยชน์ในทางธรรมให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับโดยหากเกิดข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โดยก่อนจบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมชาติและกดถูกใจเรื่องราวของมหาสมัยสูตรการชุมนุมครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าเทวดาเรื่องนี้ให้ด้วยนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสวัสดีพบแต่ความดีและมีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณที่สละเวลามารับฟังธรรมะในเรื่องนี้และพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ